เงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจะได้วันไหนติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคลิปนี้ค่ะ สำหรับความคืบหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในส่วนของเฟสที่สี่และเฟสที่ห้า ทางกระทรวงการคลังเผยว่าเฟสที่สี่ค่ะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มอายุตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ปีถึง ห้าสิบเก้า ปี คาดว่าจะมีความชัดเจนนะคะ ไม่เกินภายในไตรมาสสามของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ หรือประมาณนะคะ สิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ในส่วนของเฟสที่ห้าค่ะสำหรับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนกลุ่มนี้ค่ะทางรัฐบาลนะคะมีการเตรียมช่องทางที่จะมีการเปิดลงทะเบียนกับสถาบันการเงินทั้งหมด สี่ แห่งค่ะ นั่นก็คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารออมสิน และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยนะคะ รวมไปถึงองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ไปรษณีย์ไทยค่ะ ในส่วนของเฟสที่สามค่ะสำหรับกลุ่มที่อายุตั้งแต่ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี ขณะนี้นะคะอยู่ระหว่างทดลองระบบ Digital Wallet ค่ะ ซึ่งใช้ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐนะคะ ในขณะนี้ค่ะทางกระทรวง ดี อี เพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นผู้ดูแลแล้วก็พัฒนาค่ะ โดยรายละเอียดนะคะผลการทดลองระบบล่าสุดนั้นค่ะเป็นไปได้ด้วยดีค่ะ ยังไม่พบปัญหาอะไร และสามารถใช้งานได้ตามปกติ สำหรับกระบวนการหลังจากนี้นะคะ นั่นก็คือรอในส่วนของระบบเชื่อมต่อกับ Digital Wallet กับสถาบันการเงินนะคะ ทั้งในส่วนของธนาคารพาณิชย์ แล้วก็สถาบันการเงินของทางรัฐค่ะ คาดว่าไม่มีปัญหาค่ะ แต่ให้รอความพร้อมนะคะจากทุกฝ่ายเพื่อให้ระบบเสร็จสมบูรณ์และมีความครบถ้วนค่ะ ทั้งนี้นะคะทางกระทรวงการคลังยืนยันว่าเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาทเฟสที่สาม จะโอนให้กับกลุ่มที่มีอายุ สิบหก ปีถึง ยี่สิบ ปี ภายในช่วงไตรมาสสองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้อย่างแน่นอนค่ะ สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุค่ะคุณผู้ชมที่ได้รับเงิน Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท เป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนในส่วนของเฟสที่สองค่ะ ทางรัฐบาลจะมีการโอนเงินรอบสุดท้ายนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ โดยท่านจะต้องมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยทางรัฐบาลจะมีการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่าน ภายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุนะคะที่ยังไม่ได้รับเงิน และท่านได้รับสิทธิ์เข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น บาทจากทางรัฐบาล โดยสามารถตรวจสอบข้อมูลของท่านได้นะคะ ผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ ถ้าหากว่าท่านได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ท่านจะต้องมีการตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องให้เรียบร้อย เพื่อเตรียมความพร้อมในการรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ภายในวันที่ ยี่สิบสาม เมษายนนี้นะคะ โดยการผูกบัญชีพร้อมเพย์ค่ะ สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้ทุกธนาคารเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นธนาคารของทางภาครัฐค่ะ กรณีที่มีบัญชีพร้อมเพย์อยู่แล้วนะคะคุณผู้ชมให้ตรวจสอบให้แน่ใจอีกครั้งหนึ่งค่ะว่าบัญชีไม่โดนปิดและไม่โดนอายัดยังสามารถใช้งานได้ตามปกติบัญชีพร้อมเพย์ที่จะต้องมีการผูกนะคะจะต้องผูกกับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเท่านั้นนะคะการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือจะไม่สามารถรับเงินช่วยเหลือโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจจากทางรัฐบาลด้วยค่ะ ยี่สิบแปด เมษายนนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะตรวจสอบบัญชีให้เรียบร้อยให้ถูกต้องด้วยนะคะถ้าหากว่า ยี่สิบแปด นี้ไม่ได้รับเงินไม่ได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีทางรัฐบาลนะคะก็จะยุติการจ่ายเงินแล้วนะคะนั่นก็หมายความว่าท่านไม่ประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการค่ะโดยในขณะนี้มีผู้สูงอายุที่ยังไม่ผูกบัญชีพร้อมเพย์นะคะคุณผู้ชมและยังไม่ได้รับการโอนเงินอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นหกพัน รายค่ะรีบผูกบัญชีพร้อมเพย์ด่วนๆเลยนะคะเหลือระยะเวลาให้ผูกพร้อมเพย์นะคะแล้วก็แก้ไขข้อมูลบัญชีให้ถูกต้องให้เรียบร้อยอีก แปด วันสุดท้ายเท่านั้นค่ะได้รับสิทธิ์กันแล้วก็รักษาสิทธิ์กันด้วยนะคะเตรียมความพร้อมในการรับเงินภายในวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ค่ะ